งจะนึกถึงโคลงสี่สุภาพของศรีปราชญ์ที่จารึกไว้บนพื้นทราย ก่อนถูกประหารชีวิตที่นครศรีธรรมราชว่า ธรณีนี้เป็นพยาน เราก็ศิษย์อาจารย์หนึ่งบ้าง เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิดท่านมาล้างดาบนี้คืนสนอง ส่วนคุณชิดคุณบุตรนั้นเนื่องจากขณะเกิดเหตุเขาทั้งสองนั่งอยู่หน้าประตูทางเข้าห้องพระบรรทม และเป็นทางเดียว ที่จะเข้าสู่ห้องพระบรรทมในเวลานั้น ดังนั้น ถ้ามีผู้เข้าไปปลงพระชนคุณชิดคุณบุตรจะต้องเห็นอย่างแน่นอน คุณฟักณสงขลา ทนายความของสามจำเลย เคยสอบถามคุณชิดคุณบุตรว่า ใครเข้าไปปลงพระชนในหลวง คุณชิดคุณบุตรไม่ยอมพูด แต่กับพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ คุณชิดคุณบุตร จะยอมพูดความจริงก่อนตายหรือไม่ ไม่มีใครรู้ แต่เป็นที่รู้กันในภายหลังว่า พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ได้ทำบันทึกคำสนทนากับผู้ต้องโทษประหารชีวิตทั้งสามคนในเช้าวันนั้น เสนอจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรี จอมพลป.พิบูลสงครามอ่านแล้วแทงกลับไปว่าให้เก็บไว้ในแฟ้มลับสุดยอด ต่อมาจอมพลป.พิบูลสงคราม ดำริจะรื้อฟื้นคดีสวรรคตขึ้นมาพิจารณาใหม่ เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกประหารชีวิตทั้งสามคน และท่านปรีดี แต่ตามกฎหมายไทยที่ใช้อยู่ เมื่อคดีถูกพิพากษาถึงที่สุด ถึงศาลฎีกาแล้วนะครับเป็นอันยุติ ดังนั้นถ้าจะรื้อฟื้นคดีสวรรคตขึ้นมาพิจารณาใหม่ ก็ต้องมีกฎหมายรับรองให้อำนาจ จอมพลป.พิบูลสงครามจึงเตรียมการ ที่จะออกกฎหมายดังกล่าวนั้น ออกพระราชบัญญัตินะครับคงจะเป็นอย่างนั้น และได้บอกคุณสังพัฒโนไทย คนสนิทผู้รับใช้ใกล้ชิดให้ทราบ เพื่อแจ้งไปให้ท่านปรีดีซึ่งขณะนั้นพำนักอยู่ณศาลประชาธิปไตยได้รับทราบ จะเสนอเรื่องเข้าสภาแล้วครับเปิดประชุมสภา ฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ต้องให้สภาเปิด เพราะมันผ่านศาลฎีกาไปแล้วมีวิธีเดียวครับคือเสนอผ่านสภา ต่อจดหมายของคุณสังพัฒโนไทยที่มีไปถึงในปีดี เล่าบันทึกของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์และกระบี่ของจอมพลป.พิบูลสงครามดังกล่าวข้างต้น ในปีดีได้มีจดหมายตอบคุณสังพัฒโนไทยในเวลาต่อมา และจดหมายฉบับนี้ในวันวัยพัฒโนไทยลูกชายของคุณสัง ได้มอบให้หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นำไปเปิดเผย วันที่ 24 มิถุนายน 2542 ที่ผ่านมา ก็เพิ่งมาเปิดเผยครับ จดหมายฉบับนี้ 43 ปีเพิ่งมาเปิดเผยนะครับเขียนเมื่อปี 2499 มาเปิดเผยที่หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ 24 มิถุนายนลงชื่อในปีดีพนมยงค์ ในปีดีเขียนจดหมายตอบคุณสังพัฒโนไทยดังนี้ วันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2499 คุณสังพัฒโนไทยที่รัก ผมได้รับจดหมายของคุณฉบับลงวันที่ 12 เดือนนี้ กับหนังสือความนึกในกรงขังแล้วด้วยความรู้สึกขอบคุณมากในไมตรีจิตและความเป็นธรรม ที่คุณมีต่อผม ผมมีความยินดีมากที่ได้ทราบจากคำยืนยันของคุณว่า ท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม มิได้เป็นศัตรูของผมเลย ท่านมีความรำลึกถึงความหลังอยู่เสมอ และอยากจะเห็นผมกลับประเทศทุกเมื่อ แม้ว่าเหตุการณ์ทางการเมืองจะเป็นดังที่คุณกล่าวว่าเหตุการณ์ไม่ช่วยเราเสมอไป และจำเป็นต้องใช้ความอดทนอยู่มากก็ตาม แต่ผมก็มีความหวังว่า โดยความช่วยเหลือของคุณผู้ซึ่งมีใจเป็นธรรม และมีอุดมคติที่จะรับใช้ชาติและราษฎรอย่างบริสุทธิ์ ผมคงจะมีโอกาสทำความเข้าใจกับท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม ถึงเจตนาดีของผม ในส่วนที่เกี่ยวแก่จอมพลป.พิบูลสงครามและการงานของชาติและราษฎรที่เราทั้งหลายจะต้องร่วมมือกันเพื่อความเป็นเอกราชสมบูรณ์ของชาติ ผมจึงมีความปรารถนาเป็นอย่างมาก ที่จะได้มีโอกาสพบกับคุณในเวลาไม่ช้านัก เพื่อปรึกษาหารือกับคุณถึงเรื่องนี้ และเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงอีกหลายประการ ซึ่งบางทีคุณอาจจะต้องการทราบ ผมเห็นว่าคุณได้บำเพ็ญบุญกุศลอย่างแรง ในการที่คุณได้แจ้งให้ผมทราบถึงบันทึก ที่คุณเผ่าได้สอบถามปากคำคุณเฉลียว ชิดบุตร ก่อนถูกยิงเป้า ที่ยืนยันว่าผู้บริสุทธิ์ทั้งสามรวมทั้งตัวผม มิได้มีส่วนพัวพัน ในกรณีสวรรคต ดังนั้นนอกจากผมขอแสดงความขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมายังคุณ ผมจึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดดลบันดาลให้คุณมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และประสบทุกสิ่งที่คุณปรารถนาทุกประการ ผมขอส่งความรัก และนับถือมายังคุณ ปรีดีพนมยงค์ แต่ความดำริของจอมพลป.พิบูลสงคราม ต้องล้มเหลว เมื่อข่าวจะออกกฎหมายให้รื้อฟื้นคดีที่ศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้ว ให้นำขึ้นมาพิจารณาใหม่ได้ ถ้าหากโจทก์หรือจำเลยมีเอกสารหลักฐาน ที่เพิ่งค้นพบใหม่ ข่าวนี้ได้แพร่ออกไปถึงบุคคลบางจำพวก และคนพวกนั้นได้สนับสนุนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำการรัฐประหาร โค่นจอมพลป.พิบูลสงคราม เช่นเดียวกับที่เคยสนับสนุนคณะรัฐประหาร ล้มรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ ด้วยเหตุผลอย่างเดียวกันครับ คือกลัวว่ามือปืนตัวจริงจะถูกเปิดเผย ก็เลยล้มรัฐบาลจอมพลป.ยุให้สฤษดิ์ล้มจอมพลป.ข้อหาว่าเลือกตั้งสกปรกนั่นแหละครับ ที่จริงคือต้องการปิดคดีสวรรคต ก็เหมือนให้พลโทผินล้มหลวงธำรง ก็เพราะว่ามือปืนตัวจริงกำลังจะถูกเปิดเผย ในปรีดีพนมยงค์ได้พูดถึงเรื่องนี้ เมื่อหนังสือพิมพ์มหาราชโดยคุณวีระโอสถานนท์ ได้ไปสัมภาษณ์ท่านขณะที่พำนักอยู่ณประเทศฝรั่งเศส มีข้อความตอนหนึ่งดังนี้ ในวีระโอสถานนท์ถามในปรีดีว่ามีผู้ว่ากันว่าจอมพลป.และพลตำรวจเอกเผ่าได้หลักฐาน กรณีสวรรคตใหม่นั้น ท่านจะบอกได้หรือไม่ว่าเป็นอะไร อะไรครับที่ว่าใหม่ ในปรีดีพนมยงค์ตอบว่า แม้ศาลฎีกาซึ่งมีผู้พิพากษาคณะเดียวนะครับคือใช้ศาลเล็กตัดสินคดีใหญ่จะใช้ศาลเล็ก แม้ศาลฎีกาซึ่งมีผู้พิพากษาคณะเดียว โดยมิได้มีการประชุมใหญ่ของผู้พิพากษาศาลฎีกา ได้ตัดสินประหารชีวิตในเฉลียวปทุมรสในชิดสิงหเสนีในบุตรปัทมสรินไปแล้วก็ตาม แต่รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามได้ส่งตัวแทนไปพบผมที่ประเทศจีนแจ้งว่าได้หลักฐานใหม่ที่แสดงว่าผู้ถูกประหารชีวิตทั้ง3คนและผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ฉะนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามจึงเสนอสภาผู้แทนราษฎร ให้ออกกฎหมายให้มีการพิจารณาคดีใหม่ด้วยความเป็นธรรม ครั้นแล้วก็มีผู้ยุยงให้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์กับพวกทำรัฐประหาร เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2500 โค่นล้มรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ในระหว่างที่จอมพลป.พิบูลสงครามได้ลี้ภัยไปอยู่สลอ.สหรัฐอเมริกาชั่วคราว ก็ได้กล่าวต่อหน้าคนไทยไม่น้อยกว่า 2,000 คนถึงหลักฐานที่จอมพลป.พิบูลสงครามกับพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ได้มานั้น จอมพลป.พูดถึงหลักฐานที่ได้มานะครับ อีกทั้งในระหว่างที่จอมพลป.พิบูลสงครามย้ายจากสหรัฐอเมริกามาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น หนีไปสหรัฐครับย้ายจากสหรัฐได้แจ้งแก่บุคคลไม่น้อยกว่า2 คนถึงหลักฐานใหม่นั้นพร้อมทั้งมีจดหมายถึงผม2 ฉบับขอให้ผมอโหสิแก่การที่จอมพลป.ได้ทำผิดพลาดในหลายกรณี จอมพลป.ก็ขออโหสิในปรีดีพนมยงค์นะครับ ผมได้ถือคติของพระพุทธองค์ว่า เมื่อมีผู้รู้สึกตนผิดพลาดได้ขออโหสิกรรมผม ก็ได้อโหสิกรรมและขออนุโมทนา ในการที่จอมพลป.พิบูลสงครามได้อุปสมบทที่วัดพุทธคยา ในปรีดีได้ให้สัมภาษณ์ในที่สุดว่าพวกฝรั่งก็สนใจกันมากเพราะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่ไม่มีอายุความ ความจริงอาจปรากฏขึ้นแม้จะล่วงเลยมาหลายร้อยปีแล้วก็ตาม ทุกวันนี้ก็มีผู้คนพูดซุบซิบกันถึงกับนักเรียนหลายคนถามผม ผมก็ขอโตว่าเป็นเรื่องที่พูดไม่ออกบอกไม่ได้ในขณะนี้จึงขอฝากอนุชนรุ่นหลังและประวัติศาสตร์ตอบแทนด้วยก็วันนี้ก็ต้อง สมควรแก่เวลาครับ ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้คงไม่ต้องสรุปนะครับเพราะว่า ทุกอย่างมันก็ชัดเจนนะ เพียงแต่ว่าประเทศนี้ คนบางคนเขาอยู่เหนือกฎหมาย คนบางคนนี่เขาเป็นเจ้าของความถูกต้องครับ อยู่เหนือประชาชน ก็แล้วแต่ครับ ไอ้เรื่องพวกนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันก็ค่อนข้างชัดเจนเพียงแต่เวลามันยังไม่เหมาะแล้วสักวันหนึ่งก็ความจริงคงจะเปิดเผยขึ้นเหมือนอย่างตำนานในอดีตนะครับที่มีความพยายามบิดเบือนกันมาตลอดก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ จะพูดข้อโต้แย้งเกี่ยวกับคดีสวรรคตนะครับ ก็มีข้อโต้แย้งของผู้พิพากษาชั้นศาลอุทธรณ์ท่านเขียนคำคัดค้านเอาไว้ ปริพล พจนะพิสุทธิ์ ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ศาลอุทธรณ์วันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2496 2496 นี่ก็ ตอนนี้ 2551 55 ปีครับ 55 ปีที่แล้วเนี่ย ท่านได้เขียนเอาไว้เป็นความเห็นแย้ง ทำไมต้องเขียนเพื่อจะได้รู้ครับว่าท่านไม่เห็นด้วย คือท่านไม่อยากจะไปร่วมการทำเวรทำกรรมทำบาปครั้งนี้ ก็มาดูบางประเด็น คือเขียนไว้ค่อนข้างยาวเขียนละเอียดมากนะครับ อันนี้ก็จะพยายามรวบรวมเรียบเรียงตัดต่อมาให้ฟัง พนักงานอัยการกรมอัยการโจทก์คือกรมอัยการเขาเป็นโจทก์นะครับเป็นทนายแผ่นดินอันนี้ต้องเข้าใจว่าในยุคที่มีการยึดอำนาจ จำเลยก็มี3คนเฉลียวปทุมรสเป็นจำเลยที่1เพราะว่าตำแหน่งสูงสุด ชิดสิงหเสนีจำเลยที่2เพราะว่าเป็นคนเข้าในห้องพระบรรทม ในบุตรปัทมศรินจำเลยที่3เพราะว่านั่งเฝ้าอยู่หน้าห้อง เรื่องประทุษร้ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพทุบาย เท็จปกปิดการกระทำผิดโจทก์และนายชิดถึงเสนีจำเลยที่2อุทธรณ์คำพิพากษาศาลอาญา ลงวันที่ 27 กันยายน 2494 ศาลอุทธรณ์โดยหลวงปริพลพจนะพิสุทธิ์ คือศาลอุทธรณ์เนี่ยยกฟ้องโจทก์เฉพาะในชิดจำเลยที่2และในบุตรคือคิดว่าควรจะยกฟ้องครับ ไอ้ศาลอุทธรณ์นี้ให้ประหาร2คนคือในชิดกับในบุตรแต่ท่านหลวงปริพลพจนะพิสุทธิ์ท่านบอกควรจะยกฟ้อง ข้าพเจ้ามีความเห็นแย้งดังต่อไปนี้ เกี่ยวกับปืนของกลางเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ปืนที่มาเนี่ยมันไม่ใช่ปืนที่ยิงในหลวงนะครับปืนที่เก็บได้เนี่ย ปืนในที่เกิดเหตุไม่ใช่ปืนที่ยิงในหลวงโดยใช้วิธีตรวจสอบ ก็มีผู้ชำนาญการพิเศษกรมวิทยาศาสตร์นายจ่างรัตนรัตน์ นายแพทย์สิริติวยานนท์ บอกว่าปืนเนี่ยเป็นปืนที่ยิงมาก่อนวันสวรรคตเป็นเวลาไม่น้อยกว่า6วันถึง8วัน เขาใช้วิธีอย่างนี้ครับ วิธี